จ้าวันนี้ก็อยู่กับเราเหมือนเดิมนะคะ สวนฝรั่งกิมจู บ้านกลางนาโนจ้า วันนี้ก็จะพา ทุกคนนะคะมาดู วิธี ไอ ตอนกิ่ง ฝรั่งนะคะ อันนี้ฝรั่งหงเป่าสือของเราเองนะคะ จ้ะ จะตอนประมาณแบบนี้เลย กิ่งอวบๆเลยนะคะ สวยๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ